นี่ก็จะพามาชม การเดินทางนะครับ ไปทำข่าวของทีมข่าวช่องเจ็ดนะครับ เออ ไปถ่ายทำการขุดอึ่งนะครับ วิถีชีวิต ชาวบ้านนะครับ ไป ขุด อึ่งจำศีลนะครับอึ่งเบานะครับ อึ่งเผาที่มันอยู่ในดินนะครับผม ตอนนี้ พี่เจษฎานะครับ โอ้โหนะครับกำลังถ่ายคลิป ควายนะครับผม
ไกลฝั่งนี้สวย เอามุมนี้สวยดิสวยดิ
นะครับบรรยากาศนะครับ ครับบรรยากาศนะครับ ที่สวยงามๆครับผม ธรรมชาติ บ้านเรานะครับ เป็นธรรมชาติแล้วอากาศที่บริสุทธิ์ครับ นาข้าวอินทรีย์นะครับนาข้าวอินทรีย์พี่น้องประชาชนชาวบ้านหนองมนนะครับ เป็นข้าวอินทรีย์ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาครับถ่ายทำวิถีชีวิตนะครับ การไปขุดอึ่งนะครับของพี่น้อง ชาววังมนนะครับ ร่วมกับ เอ่อพี่ เจษฎาโอ้โหนะครับ ผมไปครับเดินทางกันเลยนะครับ วันนี้ก็ ทีมงานก็กำลัง เดินทางกันนะครับ เดินเท้าขึ้นไปนะครับผม เพื่อที่ จะไปขุดอึ่งกันนะครับผม กับ ร่วมกับทีมงานนะครับ ผมจะเป็น ถ่ายเบื้องหลังนะครับ ตอนเดินทางนะครับผมของทีมงาน ของ ไอทีมงานข่าวเจ็ดสีนะครับ ของพี่เจษฎานะโอ้โหนะครับผม นี่นะครับ ก็เดินทางกันไปด้วยกันนะทีมงานนะครับ
ก็คือว่าเขาจะเอาเราขั้นนี้มาเอาตอนไหน
กำลังเดินทางกันนะครับ นี่ก็ทำงานแข่งกับเวลาหน่อยครับ กลัวฝนจะตก
มี service แฟนๆด้วยนะ กล้อง service แฟนออกช่วงไหนเนี่ย
ถนน ถนนพังหมดแล้ว อ่า
ออกอาวุธยัง
เบื้องหลังการถ่ายทำครับ
ทีมงานออกอาวุธยัง
ถ่ายได้ถ่ายได้ต้องถ่ายอีแม่ได้เจ้าไปป่าได้ อืม อ่าแลนแลนครับแลนแลน ทำเวลาครับทำเวลาเหมือนต้องทำเวลา
ครับผม
ตัวใหญ่มาก อันนี้อึ่งโพดเต็มๆเลยนี่
ปาดอึ่งโพดอีหลี
เต็มมือเลย นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขุดได้ตัวแรก
คือไม่ค่อยถูกอะไรกับกบแล้วก็อึ่งอ่าง
ตัวแรก โอ้แต่ดี
คือพูดง่ายกลัวเหมือนกันอ่ะกลัวกลัว
ดีนะที่พี่เจษฎายังกล้าจับ
โอ้ นี่ฮะ
มันก็น่ารักแต่ละเฮ็ดเอาเป่าอยู่
สุดยอดเนาะ โอ้โห
อึ้งโพดอึ้งโพด
โพดอู้ ยังไม่หมดนะยังมีอีกนะ อันนี้อึ่งโพดเนาะ
อึ้งโพด
ผลงานครับ
สมเป็นอึ่งบ้านเราอู้ยังเหลืออีกนี่มา
ผลงานที่ไปขุดวันนี้ครับ
หมดยังหมดยัง
ตอนนี้ก็ถ่ายทำเสร็จแล้วครับ ทีมงานของช่องเจ็ดของพี่เจษฎานะครับ
ขอบคุณหลายครับขอบคุณนะครับเด้อ
โอ้โหก็
มามาพ่อมามาเจนมามามาพ่อมา
กำลังจะแยกย้ายกันกลับนะครับผม
พ่อมาพ่อมา
โอเคครับผม ขอบคุณครับ